ชิเมจอได้ ชิเมจอได้ ชิเมจอได้เอาหัวใจเธอ
หัวที่มีขาสามคู่และยืดหดได้ถึงสองเซนติเมตร ทำให้หนอนแก้วเป็นหนอนที่ทรงพลังในการกิน กิน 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 กินจนตัวอ้วนพี
เขาไม่โฆษณาเรื่องใบชากับนอนตัวน้อยฉัน
ตัวสีเขียวมีแต้มสวยงาม โดยเฉพาะตาเทียม สีม่วงฟ้าขาว ขนาดโตเด่น สวยงามทำให้หนอนแก้วเก๋ไก๋ พอกินจนได้ที่ต้นพุดเหลือแต่ก้าน
ชิเมจอได้ชิเมจอได้
เส้นด้ายที่ผูกไว้ในการติดตามตัว
ชิเมจอได้ชิเมจอได้เอาหัวใจเธอมา
ไม่สามารถใช้กับจอมกระดึบกระดึบได้
ถ้ามีมนต์เหมือนในนิยายจะเสกให้เธอเสน่ห์
การแปลงร่างเข้าดักแด้ เป็นเรื่องส่วนตัวส่วนตัวที่น่าอับอาย
ทุกวันรำไป
จึงต้องหลบลงดินและใช้เส้นใยทำที่ปิดบังอำพราง
พอใจ ชิเมจอได้ชิเมจอได้ชิเมจอ
สองวันหลังลงดิน ก็ขอลอกคราบเข้าดักแด้
ชิเมจอได้เอาหัวใจเธอมา
นอนนิ่งๆกลายเป็นผีในโรง
รู้ทั้งรู้ว่าเขาไม่มองแอบเขียนจองบนกระดานใจเจ้านอน
สิบสองวันในดักแด้ มีการใส่เสื้อใหม่ที่มีสีสัน ก็ได้เวลาที่จะแปลงร่างอีกครั้งเป็นผีเสื้อ
ส่งภาษาว่าขอใจขอใจ รู้ทั้งรู้ว่าเขาไม่มองแอบเขียนจองบนกระดานใจเจ้านอนร้องที่แม่จอใดสื่อความหมายว่าขอใบจาก